โรงเรียนกันทรอมวิทยาคม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลงานการเรียนและสถานศึกษา เพื่อหนึ่งอารับรางวัลองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษหนึ่งความยินดี
โรงเรียนกันทรอมวิทยาคม អរគុណបានមកต้อนรับคณะกรรมการตรวจการนักเรียนแผนกโรงเรียนเพื่อรับรางวัลองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ អរគុណเชิญเชิญครับ
ลูกแก้ว ท่านคณะกรรมการ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษที่เคารพทุกท่าน กระผมนายไพบูลย์สมรักษ์ ประธานกรรมการ สถานศึกษาโรงเรียนกันทรอมวิทยาคม พร้อมด้วยคณะกรรมการ สถานศึกษาโรงเรียนกันทรอมวิทยา จากการทราบข่าวที่วันนี้ว่าจะมีคณะกรรมการโดยเฉพาะประธานปรีชา
รวมทั้งคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการนักเรียน คณะนักเรียนด้วย ส่วนจะ เราก็คิดว่าเราทำได้ เต็มที่ตามศักยภาพนะครับ ส่วนจะมีคุณภาพขนาดไหนก็คงจะต้อง
ท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคนค่ะทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วม่วงเขียวกันทรอมวิทยาคมค่ะ ดิฉันขอนำเสนอประวัติส่วนตัวและผลงานกิจกรรมดีเด่นค่ะ ดิฉันเด็กหญิงฐิติมากันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านและก็จะพยายามเก็บเกี่ยวความรู้ตัวอย่างประโยค I like cucumber แปลว่าฉันชอบแตงกวา Repeat after me พูดตามนะคะ Cucumber. Spell this word. My director is Mister Thong Kham Promdi. My English teacher is Missus Buatum Lasi. Today, I would like to help. I would like. We are going to talk about how to make peace in our country. Technology can change everything in the world. There are many problems, such as low economic, social problems, and political problems. People would not live in harmony, then they are impacting people. These problems are impacting peace in our life too. In the past, the foreigner told Thailand the land of smile. People are very kind and generous. Ladies and gentlemen, I hope you found it interesting, and I would like to leave and remind you with peace is the key ingredient to happiness. If you Find peace or help another person find peace. You have improved the country. You are the one who can make peace. Stop hurting our country and make peace. Thank you very much for your kind attention.
การประเมินสถานศึกษา และนักเรียนเพื่อรับรางวัลองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษที่เคารพค่ะ ท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ และคณะครูบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านค่ะ นางปราณี ปั่นทอง ประกอบอาชีพรับจ้าง ปัจจุบันบิดาของดิฉันถึงแก่กรรมแล้ว มีพี่น้องด้วยกันสี่คนค่ะ ดิฉันเป็นคนที่สี่
แวะเวียนเยี่ยมเยียน โรงเรียนของเรานะครับ ก็รู้รู้สึกว่าเคยมาสักครั้งหนึ่งนานหลายปีแล้วครับ มาครั้งหนึ่งครั้งนี้ก็ถือว่ามาเป็นทางการนะครับเป็นทางการ นะครับ ก็ขอตัวก่อนนิดนึงนะครับว่าสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ลูกๆนักเรียน สถานศึกษาอย่างไรให้จะให้มีคุณภาพสืบเนื่องมาจากนะครับทางองค์การบริหารจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทางองค์การบริหารจังหวัดศรีสะเกษได้ซึ่งได้รับการถ่ายโอนภารกิจด้านการจัดการศึกษามาสู่ องค์การบริหารจังหวัดมากำกับดูแลนะครับ ทางคณะผู้บริหาร นะครับท่านนายกองค์การ
โรงเรียนของเราต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปด้วยการนี้ก็กราบเรียนเชิญท่านท่านท่านประธานแล้วก็ผู้แทน นะครับในการประเมินทางสถานศึกษามต้นและมปลายบนเวทีเลยนะครับเราจะสรุปสะท้อนผลแล้วกันขอพี่น้องเราปรบมือเป็นเกียรติให้กับคณะกรรมการประเมินอีกครั้งหนึ่งครับผมเชิญครับ นี้ก็จะเป็นการ
คณะกรรมการการประเมินและก็ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านผู้อำนวยการ คณะกรรมการคุณ
ทำนองนี้ เออก็ดีนะครับแต่เป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษยังยังไม่ได้อ่าน นะครับ เขาบอกว่าการอ่านหนังสือก็คือเรื่อง เอ่อการ กล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ นะครับ ส่วนงานอื่นๆที่บ้านอยู่กับตากับยายกับพี่กับน้อง